สวัสดีครับผมจากกุ๊ก Modify Shop นะครับวันนี้ก็จะ มาดูผลนะครับจากการที่ใช้งานน้ำมันเครื่องเบอร์ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ ของ PG Engine Oil เป็นสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบอร์ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ จากการทดสอบนะครับผมได้ใช้งานจริงนะครับก็ไปกับสุโขทัยนะครับจากบ้านโป่งถึงสุโขทัยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเนื้อน้ำมัน ที่หลังจากที่ใช้งานไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับ นี่ครับ เข้ามาดูนะครับ นี่ครับชักกันมาเห็นๆนะครับ อ่านี่ อันนี้ก็คือใช้ยังไงก็ต้องดำอยู่แล้วครับเครื่องดีเซลนะครับ นี่ เราดูนะครับซับน้ำมันเข้าไปดู นี่ดูก้านวัด คือไม่เขาเรียกอะไรนะไม่ได้เหมือนน้ำมันแบบ ติดเป็นกิโลนะครับดูนะอันนี้เดี๋ยวขออีกทีหนึ่ง นี่นะครับ ให้ดูนะครับ นี่ครับ คือซึ่งถ้าขยี้เนื้อน้ำมันไปแล้วเนี่ยหายไปเลยนะครับ ซึ่งผมบอกเลยน้ำมันตัวนี้โอเคมากครับผมประทับใจมาก แล้ว ได้อะไรจาก การใช้น้ำมันของตัวนี้ไปก็คือหนึ่งผมรู้สึกว่าลดอัตราการเร่งดีขึ้น ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ได้ดีขึ้นแล้วก็ อุณหภูมิของตัวเครื่องลดได้ถึง หนึ่งถึงสอง องศา ซึ่งผมก็รู้สึกพอใจแล้วครับ อาจจะไม่เยอะแต่มันก็ทำให้ ชิ้นส่วนต่างๆของตัวรถ ลดการสึกหรอได้ดีขึ้นครับ แล้วเสียงวาล์วในตระกูลฟอร์ดเนี่ยเช้าๆเนี่ย เวลาสตาร์ทเครื่องเย็นจะมีอาการเคกของวาล์วครับเพราะเป็นวาล์วไฮดรอลิกแต่พอเรา มาใช้น้ำมัน PG Engine Oil นะครับตัวนี้ ผมรู้สึกว่าการสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ เสียงเคกเงียบขึ้นครับ ครับ ครับก็ฝากไว้แล้วกันนะครับเป็นทางเลือกของอผู้ที่ใช้รถนะครับไม่ว่าจะเป็น Ford หรือได้ทุกรุ่นนะครับ แนะนำนะครับน้ำมันเครื่องตัวนี้ผมรับประกันครับสวัสดีครับ